โอ้ น้ำแฮงเนาะ โอ้ หมานบ่เนาะบัดนี้ พอได้เก็บอยู่ครับ บาดละโตสองโตครับพี่น้อง เพราะมันบ่คือแถวภาคอีสานเฮาครับ แถวนี้แถวชลบุรีครับ ก็มายกแต่ละเทื่อพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง เอามาเบิ่งอีกดอกหนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ น้ำก็แฮงครับ ฝายน้ำล้นครับ น้ำล้นลงมาไหลแฮงครับ เอาแหมาตึกคือสิได้อยู่ครับ อันนี้เอาสะดุ้งน้อย สะดุ้งปลาซิวมายก ลองยกเบิ่งครับ แถวนี้บ่เคยมาเทื่อดอกครับ แล้วก็ได้พอหมกอะล่ะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันอีกครับ เออ ครับ ตัวเดียวครับบัดนี้ แต่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ พอได้เก็บเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ น้ำแฮงอีหลีพี่น้อง ปลาก็เข้าเรื่อยๆ อยู่ครับ